ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราจะมาดูพระปิดตาสายใต้กัน อ่าอันนี้ข้ามไปฝั่งมาเลเลยก็คือ ปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแซะครับ ครับผมอันนี้เป็นจะเป็นยุคหลังๆแล้ว ยุคหลังก็คือยุคยุคปลายๆนะครับผมหลวงพ่อครนจะมีสามยุคนะครับผมจะยุคเป็นยุคแรก ยุคกลางแล้วก็ยุคปลาย อันนี้เป็นยุคปลายครับผมช่วงยุคปลายแล้ว อันนี้เป็นเนื้อผงคุกลักอย่างเดียวนะครับผม จะเป็นเนื้อผงคุกลักอย่างเดียวไม่ได้จุ่มลัก ไม่ได้จุ่มลักครับผม ถ้าเกิดจุ่มลักอะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ผมไม่มีของนะครับผมมีแค่องค์นี้องค์เดียว หายากมากครับผมส่วนมากคนมาเลหวง หวงแหนแล้วเก็บเก็บกันหมดเลยไม่มีใครขายเลย ผมพระแท้ๆองค์หนึ่ง ก็มีราคามูลค่าสูงครับองค์นี้ผมผมใช้อยู่ติดตัว ผมได้มาทาง มาได้มาจาก ทางใต้นะครับผม ส่วนส่วนมากพระหลวงพ่อครนนะพระปิดตาคุกคุกลักนะ จะไม่เหมือนทางบ้านเรานะ คือทางบ้านเราจะเป็นลัก ลักอะไรลักจีน แต่เป็นหลวงพ่อครนนี่จะเป็นชันโลง จะเป็นผสมชันโลงแล้วก็จะเป็นลัก เป็นชันยาเรือ ครับผมจะออกดำๆองค์นี้องค์นี้เดิมๆเลยบ้านๆเลยครับ แต่เป็นยุคหลัง ครับผม เนื้อแห้ง สนิท เป็นยุคเป็นเป็นยุคปลายครับผมยุคปลายช่วงยุคปลาย อันนี้ไม่ได้จุ่มลัก ก็เป็นพระหายาก เป็นพระหายากแล้วก็เป็นพระที่ มีราคาแพง มีราคาแพง แล้วก็ เป็นที่นิยม สำหรับชาวมาเล ครับผม ก็ถ้าเกิดใครมีอยากจะแบ่งปันผม ก็ส่งไลน์มาหาผมได้ หรือจะโทรมาก็ได้ครับผมหรือ นัดเจอตัวจริงนัดชนของกันก็ได้ครับ แต่เบื้องต้นส่งรูปมาดูก่อนว่ามันแท้ก็โอเค ครับผม เดิมๆเลยครับพี่นี่ องค์ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ แต่คนนี้โป้ง สวยหายากครับ เป็นสุดยอดปิดตาแดนใต้แล้วครับผม บางคนวัดบางแสะพี่ต้องจำเนื้อแม่นๆเลย เนื้อจะออกดำๆนิดนิดนึง เพราะเขาผสมชัญญาเรือครับไม่ได้ ไม่ได้ผสมลักจีนแดงแบบบ้านเรา เนี่ยนี่ผิวหิ่งๆเลยนะ ครับอย่าลืมส่งภาพมา ชมกันได้นะ ครับผม